ครับสวัสดีครับผมก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอ่าตอนนี้อยู่ในช่องบ่าวแพ็ก Channel นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ อ่าศาล ปู่ผ่านภูวงนะครับอ่าซึ่ง ผมก็มาครั้งที่สองแล้วนะแต่ว่าผมก็แต่ก่อนมาบ่อยอยู่นะครับแต่ว่ายังไม่ไม่ได้ทำคลิปทำอะไรนะครับแต่ก่อนก็มาขอพรขออะไรนะครับเวลาจะเดินทางเวลาจะไปสอบนู่นนี่นั่นนะครับก็จะมาขอพรอยู่นี่นะครับท่านผู้ชม ก็วันนี้นะครับอ่าก็บังเอิญนะครับก็ผ่านมาพอดีนะครับ อ่าก็เลย มีแบบว่าเอะใจนะครับเอะใจไป ไปขอโชคขอลาภ ปู่ผ่านภูวงดีกว่านะครับผม ก็ วันนั้นมากับทีมงานนะครับก็มาตอนกลางคืน อ่าทีนี้มันมี อ่าเนี่ยครับเนี่ยสุนัขเนี่ย มาคาบ ใบเซียมซีท่านผู้ชม ซึ่งผม ตอนแรกก็ไม่ได้เอะใจแต่ว่าก็ไปดูตรงตรงเลขอะตรงเลขอยู่ใบใบ ที่ว่าเซียมซีอะ จะเป็นกระดาษอะที่เป็นหมายเลขครับ อ่าทีนี้มาย้อนดูครับมัน มันเข้าทั้งเหนือทั้งใต้เลยทีนี้ท่านผู้ชม อืมก็เลยนึกได้พอดีเลยก็คิดว่าน่าจะ มาขอโชคขอลาภอีกครั้งนะท่านผู้ชมเนาะ อืมแต่ว่าอาจจะเอาเหมือนเดิมอาจจะเขย่าเซียมซีแล้วก็ ไปดูเลขที่กระดาษนะครับ แล้วก็ล้วงลูกเอ่อเอ้ยเอาจุดเลขธูปอ่ามีเลขธูปแล้วก็เขย่าเซียมซีนะครับท่านผู้ชม อืม ก็วันนี้มากับทีมงานนะครับก็มีป้าต่อยคนมีเซนส์นะครับแล้วก็น้องปามี่นะครับ อ่าก็รถคันเดิมครับอ่าเดี๋ยวพาไปดูเลขทะเบียนนะครับผม หกหกเก้าศูนย์นะครับก็ อ่าเข้าบ่อยอยู่นะครับ เข้าบ่อย นะแต่ว่าเมื่อนี้ไม่แน่ใจนะครับอ่าโอเคครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับให้กับช่องบ่าวแพ็ก Channel ด้วยนะครับผม อ่าทั้งทีมงานด้วยนะครับป้าต่อยคนมีเซนส์น้องน้ำ Channel หนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับ อ่าแล้วก็มาวิน Channel พ่อทองแหล่คนเดิมนะครับผม ก็เนี่ยครับตรงข้างๆก็จะเป็น เป็นบ่อพันขันเนี่ยข้างล่างนะครับเนี่ยเป็นบ่อพันขันนะครับ อืม แต่ว่าวันนี้ก็จะมาขอโชคขอลาภกับปู่ผ่านภูวงนะครับ โอเคครับก็ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆแล้วก็เดินขึ้นไป จุดธูปบอกกล่าวแล้วก็ขอโชคขอลาภกับปู่ผ่านภูวงครับไปครับผม ไปครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับเลขทะเบียนรถผมนะพุ่นนะ มาแต่อุบลท่านผู้ชมแม่งเต็มอยู่บัน หกหกเก้าศูนย์นะครับ <laughs> บักน้อยๆมาแล้วบักน้อยๆอืมอืมนะครับ มาหลายหลายท่านผู้ชม สุนัขเยอะมากนะครับปุ่น มาเฝ้าอยู่นี่หิวเข่าวเพิ่งบ่จักนะครับ อ่ะนะครับนี่สำหรับใครที่มากราบไหว้นะครับ มาขอพรนะครับ นี่เพิ่นก็จะมีดอกไม้มี
เพิ่นมีดอกไม้
อ่าเป็นชุดเพิ่นจ้าเป็นชุดไว้ให้ขึ้นไปไหว้อยู่นะครับ
นี่แม่ค้าเพิ่นขายดอกไม้เนาะค่ะเนาะ
อ่า นะครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ครับ
นี่ อ่า คือได้ยินข่าวว่าปู่เพิ่นมาขอโชคขอลาภกับปู่ผ่านภูวงเพิ่นถือมาเรื่อยๆแม่นบ่
ค่ะ ได้ค่ะ
อืม
บ่หั้นเพิ่นก็มาแก้บนเพิ่นก็เอากลองยาวมาค่ะ
อ๋อเพิ่นเอา
มื้อวาน
อืม
กลองยาวมา
มื้อวานมื้อก่อนนี่ค่ะเพิ่นเอากลองยาวมา
อืม
แล้วก็น้องนี่เพิ่นสอบได้เข้ามหาลัยได้เพิ่นก็มาฟ้อนรำถวาย
อืม โอ้บังหันนี่บ่ครับ
แม่นค่ะ
อ๋อ
อืม มาแก้บน
ได้ดู๋อยู่เพราะว่าเพิ่นจ้างเพิ่นอันนี้นางรำมาดู๋อยู่
อืม
ครับ
เพราะว่า
อืม
แล้วแต่เราสิบนเพิ่นหยังไว้แหมค่ะ
อืม
สำเร็จเบิดทุกคนอยู่เดะเห็นว่าก็ได้เพิ่นมาอยู่ตลอด
อืม
อ๋อแสดงว่าผู้ใดมาขอมาหาเพิ่นนี่ก็
ค่ะ
แม่น
ได้ตลอดเนาะ
แม่น
แม่นครับ
อืม
ได้โชคลาภเราก็ได้ ว่างหั้นนี่งวดว่างหั้นนี่หลาย คนถูกหลายอยู่เดะค่ะเพิ่นมาน่ะ
อืม
ซื้อไก่ซื้อหยังมาถวายเพิ่นจั่งซี้แหมค่ะ
อ๋อเป็นบริวารเพิ่นเนาะที่มาถวายน่ะ
แม่นเป็นบริวาร เกี่ยวกับงานมื้อนี้ก็มาสองคนเพราะว่าเพิ่นขอการงานจั่งซี้แหมเพิ่นก็สำเร็จเพิ่นก็มา
อืม อ๋อเพิ่นเพิ่นบ่ได้มาแต่ขอเลขขอเบอร์เนาะ
บ่บ่มาแต่ขอโชคขอลาภแต่ว่า
บ่ได้มาแต่ขอโชคขอลาภอืม
แม่นค่ะ ขอทุกอย่างที่แล้วแต่แล้วแต่กำลังจั่งซี้แหมค่ะแล้วแต่กำลังเพิ่น เพิ่นสิให้จั่งซี้แหมค่ะแต่ว่าปู่เพิ่นใจดีอีหลีเพิ่นให้
อืม
ศรีสะเกษสุรินทร์จั่งซี้เพิ่นก็มาหลายค่ะแถวบุรีรัมย์
อืม
เพิ่นได้โชคได้ลาภหลาย
อ๋อวันนี้เราก็สิมาขอไปฝาก เอฟ ซี คือกันล่ะเนาะปะ
แม่น
เดี๋ยวสิข้ามออกไปเนาะค่ะ
ไปครับ
มีปิงปองอยู่เด้อค่ะ
อ๋อดวงปิงปอง
นี่ครับ
คุณเนาะค่ะ
อืมปาหมี่ไปนั่งทานแล้วครับ
นางรอแล้วเนาะ
ปาหมี่ระวังเด้อมันสิเหยียบเอวเด้อนั่น
ระวังสร้างเด้อระวังสร้าง
ระวังสร้างเด้อมันสิเหยียบเอวเด้อ
เนาะค่ะปู่ผ่าน
นี่นะครับ ภูผ่านภูวงนะครับ แต่ก่อนผมก็มา ก็มาขออยู่นี่เนาะตอนไปสอบเนาะ
แม่นเอาครูแพ็กไปสอบไปสอบก็มาขอบอก
อืม ไปไปสอบก็มาขออยู่นี่แหละครับ
อืม
อ่าที่เอาไปสอบบรรจุครูนะครับ ผมก็มาขออยู่นี่แหละมาบนอยู่นี่แหละ อ่าก็เลยมาแก้บนแก้หยังอยู่นี่แหละครับผม
โอ้ยมาแก้บน
แม่น
มาแก้บนได้ถูกเลขอีกต่างหากนะ
เออถือเลขอีกต่างหากเพิ่นเขามาจุดนะครับ
เออ เขามาจุดเลขธูปเนาะเลขออกอีหยังเนาะ
อืม แม่น แต่แต่โดนแล้วจำบ่ได้แล้ว
แปด ห้าแปดหนึ่งหรืออีหยังนี่ล่ะมันออกหนึ่งแปด
อืม เออ
เรางวดที่สองต่อมาก็ออกแปดห้า
<laughs>
ได้สองซ้อนเลยเนาะค่ะที่มา
เต็มเต็ม
มาแก้บนให้กับผู้แพ็กเนาะค่ะเนาะ
ถ้าส่วนมากเพิ่นเพิ่นมักบนตัว
อืม
ที่สังเกตเพิ่นมักบน
อ๋อเขาเจ้ามาบน
แม่นเพิ่นมักบน
ไปค่ะท่านผู้ชม
อ่ะ โอเคครับไปครับท่านผู้ชม
เนาะค่ะก็บอกกันค่ะ
สร้างตัวง่ายหนึ่งท่านผู้ชม บ่อบางครั้งจะอยู่ข้างล่างนะครับ อยู่ข้างล่างตรงนู้นนะ ครับ
บ่น้ำศักดิ์สิทธิ์บ่อยู่ด้านล่าง
อ่านั่นแหละ
บ่อพันขันเนาะค่ะบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ ตักเป็นพันขันกับบ่เบิดเนาะค่ะเนาะเป็นบ่อบ่ใหญ่ดอกค่ะแต่ว่าน้ำมันออกเรื่อยๆ
สร้างหน่อย นี่ลูกสร้างนี่แม่สร้าง
โอ้ อันนี้พ่อแม่บ่
อืม
นี่เนาะค่ะปู่ผ่าน
ช้างน้อยเยอะครับตรงนี้นะ
เดี๋ยวเขาอยากขึ้นไปถอดรองเท้าก่อนนะคะ
ไปครับ
กรุณาถอดเกิบด้วยนะคะ
ปามี่ขึ้นไปข้างในแล้วครับปามี่ นี่ครับ ครับปูพานนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยว เรามาจุดธูปบอกกล่าวนะครับ ปูผ่านภูวงครับผม
อะไรนะ
โอเคครับท่านผู้ชมฮะ
เสียงไหม
อืม
กาไหม
มันในกามันบอกปามีบ่
เออ
แม่นบ่
ได้ยินไหม
ไปแล้วท่านผู้ชม
นั่นน่ะกามันร้อง
อืม
ปามี่มันร้องว่ายังไง
กาหลายแห้งนะครับนี่ อ่ะ เดี๋ยวมาจุดธูปนะครับบอกกล่าว ปู่ผ่านภูวงนะครับท่านผู้ชมโอเคครับผมไป
นี่
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสด
สวัสี ดีอีกรอบนะครับ
เอฟซี ทางช่องบ่าวแพ็กด้วยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเนาะค่ะเนาะ ค่ะมื้อนี้เนาะค่ะก็พาท่านผู้ชมเนาะค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านมาขอโชคขอลาภกับศาลปู่พานภูวงเนาะค่ะเนาะ
อืม ครับ
หรือว่า เอฟ ซี ท่านใดอยากขอบนบานศาลกล่าวอีหยังต่อหน้าปู่ก็ ขอเลยเด้อค่ะท่านผู้ชมมาฮอดหม้องฮอดบ่อนแล้วมาฮอดที่เพิ่นแล้วเนาะค่ะเนาะ มาฮอดเฮียนเพิ่นแล้วว่าง่ายๆอ่ะบ่าวแพ็ก
อันนี้ให้แพ้จับ อ่าเดี๋ยวผมจะจับ สาธุปู่มื้อนี้ลูกหลานมาเยี่ยมมายามมาขอโชคขอลาภเด้อมาขอเลข ถ่ายรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนี่ให้ปู่หยิบออกมาสามตัวตรงๆเด้อปู่เด้อ มาแล้ว นะครับ
แล้วก็ได้ เอ้ย ตกใจหมดเลย น้ำอัดลม ปิดไฟแล้วก็เอาจุด แต่ว่ากาหลายหลายเนาะค่ะท่านผู้ชม อ่าหม้องนี้เพิ่นก็บ่อยากให้เอาแนวอยากแนวกินมาถวายเนาะค่ะเนาะ คือยามกลางวันแหม เพราะว่าหยังติ หมาก็หลาย กาก็หลาย บัดทีนี้เวลาเอามาไหว้แล้วบ่มีไผเอาลงไปจั่งซี้ บ่ บ่ทันมีไผลาจั่งซี้เนาะค่ะ เทิงหมาเทิงกาก็มากิน มาจิก บัดทีนี้น้ำก็เหี่ยสะ เต็มลานนี่เนาะค่ะ มันซึ่งมันสกปรก เพิ่นก็เลยว่าบ่อยาก บ่ บ่ให้คนเอาของมาไหว้ก็คือซึ่งให้เอามาน้ำแดง น้ำเปล่าได้อยู่เนาะค่ะ ค่ะ ถ้าสิเอามาไหว้ก็ได้อยู่ค่ะท่านผู้ชม
อืมแต่ก็ล่าไปนำเนาะ
ไหว้แล้ว แม่นแล้วก็ลา ลา ลาออกเนาะค่ะเนาะ <coughs> พอถวายอิหยังปู่เพิ่นเสร็จแล้วก็ได้ลา ลาออกมา เพราะว่าหยังติหมาหลาย กาหลาย
เนี่ยมันจะมาสะเนาะ
อืม มันสะแล้วก็น้ำก็เหี่ย
แล้วทีนี้ ก็นักท่องเที่ยวก็มีมาก็
แม่น
เรื่อยๆเนาะ
แม่น
อืม
ผู้เพิ่นมากราบมาไหว้ปู่ผ่านนี่ก็มาทยอยกันมาเรื่อยๆเนาะค่ะ
ครับ
มาบ่ขาดสาย เพิ่นมาขอก็คือบ่ได้ขอตั้งแต่หน้าที่การงานเดะ บ่ได้มาขอแต่เลขแต่เบอร์เนาะค่ะเนาะ มาขอในหน้าที่การงาน ขอให้ครอบครัว ขอให้ลูกให้เต้าหมู่นั่นล่ะค่ะ สิไปสอบไปเรียนหม้องใดก็คือให้สอบได้สอบผ่าน แต่ว่าก็ขอได้ดัง ดังที่ขออีหลีเนาะค่ะ ปู่ผ่านเนี่ย
อืมผู้ผ่านนี่ว่าจะสอบนี่ผ่านเลยเด้
แม่นผ่านเลย
คันไปขอนี่
ก่อนสิไปสอบนี่มาขอเพิ่นก่อนเลย แล้วก็ผ่าน นี่แต่ว่าอั่นที่อั่นเรามาบ่ทันเนาะ เพิ่นไปอั่นสอบแล้วเพิ่นติดแหม เพิ่นไปสอบติดแล้วเพิ่นมารำถวายเดะ รำถวายให้ปู่ผ่าน ธูปกี่ดอกปามี่ เก้า เอานับดิ พอไหม เอาเก้าไหม
เอามาอีกหนึ่งดอก
อันนี้เก้าเก้ายัง
เก้าอันนี้ก็เก้า อันนี้เก้าไม้ไม่เท่ากัน
นั่นนั่นเห็นบ่
อ่า
เห็นไหมท่านผู้ชม
เสียบหัว
ปามี่อะ
มาแล้ว
มาแล้วเนาะค่ะบอกว่าท่านได้ขาดคำเลย
อืม
ปามี่จุดกับพี่แพ็คนะ อุ้ย กาน่ะบินโฉบไปโฉบมาอยู่เนี่ย ไม่หมดยัง ปามี่เอากลมลง เออมันยังไม่ไม่หมด ไม่หมดยัง ไม่ไม่หมดเดี๋ยว โอ้ย ไปไปเนาะค่ะ
ไปครับท่านผู้ชมนะจุดธูปบอกกล่าวปู่ผ่านภูวงไปพร้อมกันครับ
ตั้งนะโมสามจบแล้วก็ท่องอันนี้เด้อ
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ นะโมทูโตพุทธสังมินะชาลีติอิมะมะ มามาเจ้าปู่ผ่านจงมาประทานโชคลาภเงินไหลกองทองไหลมานะชาลีติจงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จตั้งแต่บัดนี้เทอญ สาธุ
สาธุเด้อปู่ผ่านภูวงมื้อนี้ลูกหลานทางช่องป้าต้อยคนมีเส้น บ่าวแพ็ก channel พร้อมทั้งน้องปามี่ก็ได้เดินทางมากราบไหว้สักการะกราบไหว้ปู่มาขอโชคขอลาภมาขอเพิ่งบุญบารมีนำปู่ขอให้ปู่โปรดเมตตาสงสารประทานโชคลาภให้กับลูกกับหลานเพื่อไปฝาก เอฟ ซี ทางบ้านให้เพิ่นได้โชคได้ลาภนำปู่ให้เพิ่นได้เลขท้ายสามตัวตรงๆของงวดวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ ดังๆปังๆเลยเด้อปู่เด้อสาธุสาธุสาธุเด้อ เสียงกาฮ้องกาก็หลายหลายเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เดี๋ยวระหว่างรอเลขธูปเข้าไปเขย่าเซียมซีเนาะ
แม่น
เดี๋ยวจะมาเบิ่งเลขธูปกัน ไปเขย่าเซียมซีกับจุดเลขธูปสองอย่างล่ะค่ะ ไปค่ะท่านผู้ชม
โอเคครับไปครับ เดี๋ยวผมจะเขย่านะครับแล้วก็ไปหยิบกระดาษตรงนั้นนะครับเพราะว่าทำไมถึงทำแบบนี้นะครับเพราะว่าครั้งที่แล้วมานะครับมาตอนกลางคืนแล้วทีนี้สุนัขนะครับมาคาบอันนี้แหละออกมา
อืม
แล้วทีนี้มันจะมีตัวเลขอะอยู่ตรงมุมออกทั้งเหนือทั้งใต้
อืม
ออกทั้งเหนือทั้งใต้เลยท่านผู้ชมก็เลยงวดนี้จะมาตามรอยนะครับ
ค่ะ
มาตามรอยเก่าอืมเพื่อใดคือเก่านะครับผมอ่ะเพื่อให้อันน้อยพออันเล็กอันเล็กอันใหญ่ก็ได้เนาะอ่ะโอเคครับท่านผู้ชมมาเดี๋ยวผมจะเอาแค่หนึ่งไม้นะหนึ่งไม้แล้วก็ไปจับกระดาษตรงนู้นเนาะสาธุลูกหลานมาขอโชคขอลาภเด้อผมมาขอหาเสียงท้ายเลขเซียมซี่อืมหวดเลขมาขอเลขถ่ายแล้ววันที่หนึ่งสามตัวตรงๆงวดวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้อืมไปฝาก
แม่น
เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนขอให้เฮงๆปังๆเด้อสาธุสองห้า
ไม่เซียมซี่สองหาเนาะค่ะเนาะ
อ่าสองห้านะครับท่านผู้ชมสองห้าเดี๋ยวผมจะไปเบิ่งอยู่ผมนี่นะครับสองห้านะเอาสองสี่สองห้าเบิร์ด
หืม
สองห้าเบิร์ด
สองหาเบิด
สองห้าหมดครับท่านผู้ชม
อ่า
เฮ็ดจังไดบ่นี่
สองหาเบิดก็แสดงว่าเพิ่นให้สองหา
เพื่อนให้ตัวนี้งั้นเอาแค่นี้
อ่า
อ่างั้นเอาแค่นี้
สองห้าหมด
อ่างั้นเอาแค่นี้นะครับท่านผู้ชม
ขันเทิงกับบ่มีบ่
ไม่มี
อืมสองห้าหมดแสดงว่าเพิ่นให้อยู่ใหม่อยู่
อืม แมน
เซียมซี่เนาะค่ะเนาะ
โอเคครับตามนั้นครับ
เซียมซี่เขย่าได้สองหาเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะกสิประมาณนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวจังรอไปเบิ่งเลขธูปเดี๋ยวสิส่องให้เบิ่งตามจุดต่างๆ ปู่พานภูวงน่ะเพิ่นมีอีหยังแหน่เบิ่งดาบปืนหรือดาบนี่
ดาบ
เดี๋ยวสิมาซองให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะไปค่ะ
กราบ โอเคครับ อ่ะ
ค่ะไปเนาะค่ะ
ครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ตอนแรกผมมาหาอยู่ช่องนี้เนาะ
บ่าวแพรเป็นมาหาอยู่ช่องสองหามันบ่มีเนาะค่ะท่านผู้ชมนะ
นี่มันเบิดอีหลีนี่ท่านผู้ชมนี่ มันเบิดนี่ นะครับหมดแล้วแต่ว่า
แต่ว่าน้องปามี่เห็น
ปามีมาเห็นบางนี้ครับ
น่ะน้องปามี่มาเห็นนะคะใบ
อืม อ่าเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูเนาะ
เซียมซีใบที่ยี่สิบห้านะคะ
นี่ครับใบที่สองห้าเนาะนี่
หืม
สองห้า นี่ท่านผู้ชมงวดงวดนั้นนะครับมันออกทั้งบนทั้งเหนือทั้งใต้เลยนะครับนี่
เดี๋ยวให้บ่าวแขกเบิ่งก่อนเนาะค่ะ
อ่านี่นะครับ
เดี๋ยวสิพามาเบิ่งปูพาน
อ่า ทีนี้เห็นเป็นตัวอะไรนะครับลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับผม อ่าเดี๋ยวแคปไว้นะครับตัวนี้นะ แต่ว่าผมเห็นเป็น
นี่เนาะค่ะปูพาน
หก เจ็ด หกเจ็ด หกเจ็ดอะไรปามิ
เจ็ดหก
หกเจ็ดหกนะครับอ่า ตามนั้นนะครับหรือหกเจ็ดสี่ก็ได้นะโอเคครับก็ สำหรับตัวเลขก็ มาถ่ายเพื่อเป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชม โอเคครับตามนั้นนะครับผม เซียมซีนะครับ ครับ
ค่ะ ปูพาน
แล้วมีไปจับให้ยายต่อยหน่อย
ทหารเนาะค่ะ
เพราะยายต่อยยังไม่ได้ถ่ายเลย
เป็นทหารแต่ว่า อันนี้มันดาบหรือปืนเพิ่นนี่ เป็นปืนแทนเลย นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
นะครับ
เป็นปืนแทนเลยแล้วก็มีธนู ก็เพิ่นเนี่ยก็ นี่นะคะ
นะครับบรรยากาศข้างหลัง
หนาใหม่บ่นี่แบบนี้ให้จังได
ที่ผมวิ่งตอนนั้นนะครับอยู่ข้างในนู่นนะ ที่ผ้ากันเรียนเมื่อนั้นนะครับผม ชุดอะไรห้อยเต็มอยู่นะครับ แต่ผมไม่ไปนะครับ <laughs> ตอน วันนี้ ไม่ไปนะครับเอาแค่ตรงนี้พอนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมเอาแค่ตรงนี้แหละ เนาะ
มาหาอยู่ช่องสองหามันบ่มี
ก็จะมีคนเข้ามากราบไหว้อยู่เรื่อยๆนะท่านผู้ชม
มีอยู่ข้างบน
ไก่เงิน
ปามี
ไก่ทอง
เพิ่นตาดีเนาะค่ะท่านผู้ชม
นะครับ
ใบที่ยี่สิบห้าเนาะค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวไปดูเลขทูบนะครับใหม่เปิดไปพวกนี้
หกสี่หก
เลขทูบไม่หมดแล้วนะท่านผู้ชม มาดูเลขทูบนะครับ เลขทูบนะครับ ปู่พานปู่ภูวงนะครับ งวดวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนี้นะครับท่านผู้ชม สี่สองเก้านะครับ สี่สองเก้าหรือสี่สองหกนะครับผม อ่ะก็สำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับ ก็ทีมงานนะครับก็มาถ่ายเพื่อเป็นแนวทางนะครับในการเสี่ยงโชค ฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้เท่านั้นนะครับผม ขอให้เฮงๆปังๆนะครับเด้อผู้ใด ขอให้ได้โชคได้ลาภด้วยครับผู้ใดได้แล้วก็อย่าลืมนะครับ ที่ขอที่บนปู่ไว้เด้อครับอ่าอธิษฐานเอาเด้อครับ โอเคครับตามนั้นนะครับผม เฮงเฮงปังปังครับ นี่ครับ มีคนมากราบไหว้นะครับ อยู่เรื่อยๆนะครับผม โอเคครับท่านผู้ชมก็ผมจะได้กราบลาปู่ไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะ ก็จะกราบลาปู่นะครับกลับบ้านนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวแพ็คขอสวัสดีครับ